สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเราได้ไปซื้อตัวนี้มาค่ะทุกคนมันเป็นน้ำตบผิวนะคะ ให้ความชุ่มชื้นให้แก่ผิวของเรานะคะ เป็นของ TrioTreatmentSolution ค่ะ อันนี้ช่วยในเรื่องของ เอ่อผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นยืดหยุ่นตามธรรมชาติค่ะ แล้วก็แล้วก็ช่วยให้ผิวสุขภาพดี ลดเลือนความหมองคล้ำ แล้วก็ช่วยผิวผ่อนคลายดูแลผิวจากการระคายเคืองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส แล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำด้วยนะคะ เพราะว่าเราเองก็มีจุดด่างดำ ก็เลยลองเปิดใจใช้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดข้างในนะคะว่ามันจะเป็นยังไง อ๋อที่สำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือผ่านการทดสอบการระคายเคือง ภายใต้ความควบคุมของแพทย์ผิวหนังด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่มีคาราเบลแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ เป็นยังไง หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะคะ มันเป็นน้ำตบผิวหน้านะคะ ตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้งก่อนนอนแล้วก็ ก่อนแต่งหน้าด้วยค่ะ อันนี้ไม่ได้ไปรบกวนเครื่องสำอางของเราด้วยนะคะ รู้สึกว่าทา ทาปุ๊บนะคะ มันจะ ซึมไวมากเลย แล้วก็สัมผัสได้สัมผัสได้ถึงความนุ่มของผิวของเรานะคะทุกคน อันนี้เป็น อันนี้คือเรารีวิวแล้วก็ใช้วันแรกคือวันนี้เลยทุกคน ให้ทุกคนดูเลย มันเริ่มมีความนุ่มนะคะ แล้วก็แห้งไวซึมไวด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จอะมันทำให้เครื่องสำอางเราอะติดทนนานด้วยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ดินสอเขียนขอบปากนะคะ จะเป็นของ โฟร์ โฟร์ ยู ทู นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ซื้อมาเป็นเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ ศูนย์สาม เห็นไหมนะ เป็นเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ มันเป็นดินสอเขียนขอบปาก เดี๋ยวจะลองดูว่า สวยไหม ของดาจะเป็นเบอร์ ศูนย์สาม มันจะออกแบบส้มๆ ส้มๆอิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะลองแกะดูนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวทดลองดูนะคะ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่าสีมันก็สีมันสวยดีนะคะ สีแบบนี้นะ สีศูนย์สาม แล้วว่าสีมันบอกมันออกแบบส้มอิดหน่อยๆนะคะ แต่สวยนะ แต่นี่คือเรายังไม่ได้ทาแบบไม่ได้แต่งหน้านะคะ อันนี้ก็เพิ่งทาน้ำตบไปแล้วก็มาลองลิปเลยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาต่อไปกันต่อไปนะ ต่อไปก็จะเป็นพวกครีมกันแดดทั่วไปนะทุกคน เป็นของรอริ รอริโอนะคะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะจะไม่ผิดก็ประมาณสอง สอง สองเก้านะคะ ตัวนี้เป็นกันแดด จริงๆกันแดดดาก็ใช้ไม่กี่อย่าง น่าจะเป็น Clear Nose กับตัวของแบรนด์นี้นะคะ อันนี้นะคะ กันแดดเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ที่เราต้องใช้ เพราะว่าถ้าเราออกแดดโดยที่ไม่ใช้ครีมบำรุงนะคะกันแดดบำรุงนะคะผิวเราก็จะคล้ำมากๆนะคะ นี่หลังจากที่เราทากันแดดเสร็จแล้วนะทุกคน จะได้ประมาณนี้เลย แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าผิวหน้าเรามันจะขาวขึ้นนิดนึงนะคะ อันนี้เราใช้เป็นสีชมพู พอใช้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย หน้าเราจะดูขาวสว่างนิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราแบบไม่ลืมเลยนะคะ ที่ต้องใช้เป็นประจำนะคะ ก็จะเป็นครีมรองพื้นของเจ้านางนะคะ แต่ก่อนเราก็ซื้อมาเป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์สอง แล้วรู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าจะคล้ำไป เราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ก็จะมีเป็น เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ อันนี้จะปกปิดแล้วก็ติดโทนอำพรางรอยดำรอยแดงนะคะ ปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ ช่วยบำรุง ช่วยบำรุงผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื้นด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อก็จะเนียนนุ่มเกลี่ยง่ายบางเบาสบายผิวด้วยค่ะ นี่คือหลังจากที่เราเกลี่ยรองพื้นตัวเจ้านางนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน แล้วก็แป้งก็จะทาของเจ้านางนะ อันนี้แป้งจะเป็นเบอร์ ซี สองหนึ่ง นะคะ ที่ดาใช้ เราก็จะทาแป้งฝุ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ปัดด้วยแป้งของเจ้านางอีกทีนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน แล้วก็มาต่อด้วย บลัชออน ตัวนี้นะคะ เป็นของ Q Press นะทุกคน ตัวนี้ ข้างในประมาณนี้เลยทุกคน สีจะออกสีพีชหน่อย สีพีช สีแบบสีออกส้มๆนะคะ เดี๋ยวมาเปิดข้างในกัน นี่สีแบบ สีจะออกแบบสี สีส้มๆ แล้วก็มีทั้งสีชมพู แล้วก็จะมีแบบไฮไลท์นะคะ ประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวจะลองแตะสีชมพูก่อนนะคะ อืม ประมาณนี้เลยทุกคนแบบไฮไลท์ฉ่ำมาก อันนี้สีแบบนี่นะคะ สีชมพูนะคะ จะมีแบบสีชมพูออกส้มๆ แล้วก็มันจะไล่เฉดสีกันนะคะ แบบเข้มไปไปอ่อนนะคะ ประมาณคือประมาณนี้เลยอะ ไฮไลท์ฉ่ำมาก ปัดคือ บลัชออน มันฉ่ำมากเลย มีไฮไลท์ภายในตัวนะคะ เป็นยังไงบ้างทุกคน อันนี้คือแบบ บลัชออน เขาแบบสวยมาก โอเค มาดูต่อไปกันนะคะ แล้วก็มาดูลิปนี้นะคะ คือเราเห็นแล้วแบบตอนไปดูตัวอย่างอะ คือสวยมาก มัน มันเป็นเหมือนลิปกลอสอะ ลิปกลอสนะคะ จะเป็นนารีกลอสซี่ลิปออยล์นะคะ นี่ จะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมสตรอเบอรี่นะคะ โอเค เราไปดูข้างในกันนะ นี่มาแล้วนะคะ สวยมาก น่ารักมากนะคะ นี่ ประมาณเนี้ย เฮ้ย น่ารักอะ เดี๋ยวลองทานะ คือมันหอมกลิ่นสตรอเบอรี่อะทุกคน ปากเราแบบดูอวบอิ่มเลยทีเดียว
เฮ้ย ใส่จานแล้ว
เป็นไงบ้างทุกคน เราว่าแบบสวยนะ เออ ราคาอยู่ที่ร้อยกว่าบาทนะคะ เดี๋ยวขอทาคิ้วนิดนึงค่ะ หลังจากที่เราทาคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ทุกคน ทุกคนดูเป็นไงบ้าง สามารถพูดคุยหรือว่าคอมเมนต์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย